สวัสดีครับทุกท่าน เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของคุณเคน ที่ได้เล่าให้ตัวผมฟังเกี่ยวกับความน่ากลัวของบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งเขาอาศัยอยู่แถวแถวพุทธมณฑลสายสาม เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ขอเชิญทุกท่านร่วมฟังไปด้วยกันนะครับ ตัวผมอาศัยอยู่กับแฟนในห้องเช่าเล็กๆห้องหนึ่ง ผมอายุ ยี่สิบห้า ปี ส่วนแฟนนั้นอ่อนกว่า ปีนี้เขาอายุ ยี่สิบสาม เราทั้งคู่คบกันตั้งแต่สมัยเรียนมัธยม เราเป็นทั้งเพื่อนและคู่รักที่คอยช่วยเหลือกันมาตลอด ผมทำงานอยู่บริษัทเอกชน ตำแหน่งเป็นรองผู้จัดการ อยู่แถวๆปิ่นเกล้า ส่วนแฟนเธอสอบได้เป็นข้าราชการประจำศูนย์ราชการแห่งหนึ่งแถวๆศาลายา เนื่องจากตอนเนี้ยห้องที่เราเช่ามันอยู่ตรงดาวคะนอง ผมกับแฟนเลยปรึกษากันว่าอยากจะหาบ้านเช่าที่ใกล้กับที่ทำงานของเรามากกว่านี้ เพื่อจะได้ประหยัดค่าเดินทาง รวมถึงใช้เวลาในการเดินทางน้อยลงด้วย พอถึงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ วันนั้นเราก็ตื่นกันแต่เช้า เรานัดกันเอาไว้ว่าวันนี้จะไปหาบ้านเช่า ผมกับแฟนก็พากันขับรถออกมาจากแถวดาวคะนอง เราเริ่มหาจากย่านปิ่นเกล้าไล่ไปเรื่อยๆ จนมาออกแถวตลิ่งชัน ผ่านสายใต้ใหม่ พุทธมณฑลสายหนึ่ง จนเข้าเส้นกาญจนาภิเษก ก็ยังไม่เจอบ้านที่ถูกใจ ส่วนมากถ้าไม่แพงเกินไป ก็จะเจอแต่สภาพที่โทรมเกินไปทั้งนั้น บางที่ก็เป็นบ้านที่ปล่อยร้างมานาน ถ้าเราเช่าอาจจะต้องเสียค่าซ่อมแซมอีกมาก เราจึงตัดสินใจไม่เอา จนเราแวะกินข้าวกันแถวพุทธมณฑลสายสาม ตอนนั้นผมก็ขับรถเข้ามาดู เส้นด้านในพุทธมณฑลสายสาม ก็จะเจอเป็นหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่ง มีชื่อขึ้นต้นด้วยชอช้าง สภาพหมู่บ้านค่อนข้างเก่ามาก แล้วก็มีที่รกร้างเยอะ เหมือนกับหมู่บ้านเนี้ยเขาขายที่ดิน แล้วก็ให้คนที่มาซื้อเลือกปลูกบ้านเองตามใจชอบ ดีไซน์บ้านแต่ละหลังจึงไม่เหมือนกัน แล้วส่วนมากบ้านก็จะเป็นบ้านหลังใหญ่ ที่ดินรกร้างที่มีหญ้าขึ้นเต็มของหมู่บ้านนี้ถือว่าเยอะมาก หมู่บ้านกว้างแต่มีบ้านน้อย เราขับรถดูไปตามซอย จึงเข้าไปถึงประมาณซอยแปด ไปเจอบ้านอยู่หลังหนึ่ง มีป้ายเขียนไว้ว่าให้เช่า ลักษณะบ้านเป็นบ้านทรงคล้ายๆบ้านของข้าราชการสมัยก่อน ที่ดีไซน์มันจะเก่าๆหน่อย ตัวบ้านเป็นสีขาวหม่นๆ มีเนื้อที่รอบบริเวณบ้านเล็กน้อย มีต้นไม้ปลูกไว้อยู่ค่อนข้างจะหนาตา ผมก็เลยลองโทรหาเบอร์โทรศัพท์ที่ติดเอาไว้ ก็เป็นเสียงของป้าแก่ๆแกรับสาย ผมก็แจ้งว่าผมสนใจอยากจะดูบ้าน ป้าเขาบอกให้รอสักครู่ ประมาณสิบนาที เดี๋ยวแกจะมา จากนั้นผมกับแฟนก็นั่งรอกันอยู่ในรถ ประมาณสิบนาที เชื่อไหมครับ ตรงแถวนั้นเวลาที่เรานั่งไม่มีรถผ่านสักคัน จนป้าแกมาถึง พวกเราก็ลงไปทักทายสวัสดีแก ป้าแกก็ยิ้มแย้ม แล้วก็เปิดประตูให้พวกเราเข้าไปดูในบ้าน เข้ามาในบริเวณบ้าน ประตูรั้วก็จะเป็นประตูแบบเลื่อนเปิดปิด มีสนามหญ้าเล็กๆ อยู่ฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ฝั่งขวามือก็จะมีศาลพระภูมิ ตรงกลางเป็นถนนปูนเก่าๆ ทอดยาวไปจนถึงตัวบ้าน ทรงบ้านมันก็จะดูเป็นเหลี่ยมๆ มีสองชั้น เป็นปูนสองชั้น ด้านข้างและด้านหลังปลูกเต็มไปด้วยต้นไม้ขนาดใหญ่ ดูร่มครึ้ม ผมและแฟนก็หันมามองหน้ากัน รู้สึกชอบบ้านนี้อย่างบอกไม่ถูก อาจจะเป็นเพราะมันมีต้นไม้เยอะ เลยทำให้บ้านดูสงบร่มเย็นมากขึ้น ป้าเปิดประตูให้เราเข้าไปดูด้านใน ด้านในก็จะเป็นโถงกว้างๆ ด้านหลังเป็นห้องครัวแล้วก็มีห้องน้ำ ด้านขวามือจะเป็นบันไดทางขึ้นวนขึ้นไปชั้นสอง ด้านบนจะมีห้องนอนอยู่สองห้อง ห้องนอนใหญ่จะอยู่ฝั่งด้านหน้า ส่วนด้านหลังจะเป็นห้องนอนเล็ก ด้านในบ้านไม่มีเฟอร์นิเจอร์อะไร เป็นเพียงบ้านเก่าเปล่าๆ มีฝุ่นแล้วก็ใยแมงมุมขึ้น แต่ก็ไม่เยอะมาก ระหว่างเดินดูผมก็สังเกตที่สีหน้าแฟน ดูเขาก็ชอบ บ้านนี้ดูสว่าง แสงเข้ามาในตัวบ้านได้เยอะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ความรู้สึกเวลาอยู่ในบ้าน มันไม่ร้อน ขนาดตอนนี้เป็นช่วงบ่าย แต่กลับรู้สึกเย็น แต่มันไม่ใช่เย็นแบบวังเวงหรือน่ากลัวนะครับ มันเป็นความเย็นแบบสบายใจ พอเดินดูจนจบ ก็ถามราคาคุณป้าไป คุณป้าเขาบอกมาราคาอยู่ที่ แปดพัน บาทต่อเดือน ซึ่งเท่าที่ผมทราบราคามา บ้านแถวนี้ส่วนมากค่าเช่าจะอยู่ไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาท บางแห่งก็แพงกว่านี้ ขึ้นอยู่กับสภาพและขนาดด้วย ผมกับแฟนจึงหันมามองหน้ากัน ปรึกษากันว่าจะเอายังไงดี แล้วสุดท้ายเราก็ตัดสินใจที่จะเช่าบ้านหลังนี้ โดยวันเสาร์อาทิตย์หน้าเราจะย้ายเข้ามาอยู่ พร้อมกับทำสัญญาเช่า ก่อนออกจากบ้านมาผมก็ถามถึงประวัติเดิมของบ้านหลังนี้ ป้าแกบอกว่าบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านของนายพลท่านหนึ่ง ท่านเป็นทหารเรือ แล้วก็ได้เสียชีวิตไปนานแล้ว ลูกหลานก็ไม่มีใครอยู่ ผมกับแฟนพอได้ฟังก็ไม่ได้รู้สึกกลัวอะไรนะครับ คิดว่าไม่น่ามีอะไร ท่านน่าจะไปเกิดแล้ว จากนั้นผมกับแฟนก็ขับรถกลับ ระหว่างทางเราก็นั่งคุยกันถึงเรื่องบ้านที่เพิ่งไปดูมา ว่าเราจะจัดบ้านอย่างไร จะเอาอะไรไว้ตรงไหน เพราะมันต้องขนของจากห้องเดิมของเรามาด้วย แฟนผมดูท่าทางเขาจะดีใจมาก เนื่องจากตรงเนี้ยมันไม่ไกลจากที่ทำงานของเขา ตอนเช้าเขาก็ไม่ต้องตื่นเร็วมาก ส่วนตัวผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร จากตรงนี้ไปปิ่นเกล้าใช้เวลาขับรถไม่นานเช่นกัน แล้วเวลามันก็ผ่านไปอีกหนึ่งอาทิตย์ จนถึงวันที่เราย้ายเข้าบ้านหลังนี้ เราจ้างรถหกล้อมาช่วยขนของจากห้องเดิมมาที่บ้านหลังใหม่ รถหกล้อมันจะได้ล่วงหน้ามาก่อนเรา ซึ่งผมได้โทรแจ้งคุณป้าให้คอยเปิดประตูบ้านไว้ให้ เนื่องจากตอนนั้นผมต้องไปรับแฟนอีกที่หนึ่งก่อน พอผมกับแฟนขับรถมาจนถึงที่บ้าน ก็ปรากฏว่าพนักงานเขาจัดของให้เราเกือบจะเสร็จแล้ว ทั้งผมและแฟนก็เลยช่วยกันตรวจเช็ค เราก็ช่วยกันจัดของที่เหลือให้เข้าที่ ระหว่างนั้น ป้าแกก็ยืนคอยเรา พอผมหันไปเจอ ก็นึกขึ้นได้ว่าเรายังไม่ได้เซ็นสัญญาจึงรีบขอโทษแก จากนั้นเราก็เซ็นสัญญากับป้า เสร็จก่อนที่ป้าจะกลับแกก็บอกว่า อยู่บ้านนี้ไม่ต้องกลัวอะไรเลย เจ้าที่ที่นี่เขาปกปักรักษาเราดี หมั่นไหว้ศาลพระภูมิ แล้วก็พยายามอย่าส่งเสียงดัง เจ้าที่ท่านไม่ชอบ ป้าเขาก็บอกไว้แค่นี้ แล้วเขาก็ไป ผมกับแฟนก็ไม่ได้คิดอะไร เราจึงหันกลับมาจัดบ้านกันต่อ จัดบ้านจนไปถึงช่วงเย็น ตอนนั้นบรรยากาศก็เริ่มโพลเพล เราจึงตกลงกันว่าเดี๋ยวจะหยุดพักก่อน แล้วไปหาอะไรกิน แล้วขับรถไปหาร้านข้าวแถวนั้นกิน พอกินเสร็จแล้วก็ขับรถเข้ามาที่บ้าน พอจอดรถหน้าบ้านปุ๊บ เราก็ต้องแปลกใจกัน เพราะจำได้ว่าตอนออกไป เราปิดไฟในบ้านทั้งหมด เปิดไว้แค่ไฟตรงรั้วบ้าน แต่พอเข้ามาในในบ้านไฟมันกลับถูกเปิดไว้ทั้งหลัง เราหันมามองหน้ากัน แล้วผมก็พูดกับแฟนว่า ก่อนออกไปเราก็ปิดไฟหมดแล้วนี่นา ทำไมไฟมันยังเปิดอยู่ แฟนก็บอกว่า อาจจะเป็นเพราะบ้านมันเก่า ระบบไฟมันก็เลยรวน เดี๋ยววันไหนว่างๆ จะต้องให้ช่างไฟเข้ามาเช็คดูสักหน่อย จากนั้นเราทั้งคู่ก็ไม่ได้สนใจอะไร ช่วยกันจัดบ้านต่อจนดึก แล้วเราก็พากันเข้านอน เช้าวันต่อมา วันนี้เป็นวันหยุด เราก็เลยตื่นสายกันนิดหน่อย พอทานอาหารเช้ากันเสร็จ เราจึงตัดสินใจที่จะทำบุญขึ้นบ้านใหม่ โดยตั้งใจจะทำเป็นเพียงพิธีเล็กๆ แค่นิมนต์พระมาสวด รดน้ำมนต์ แล้วก็กินข้าวกับเพื่อนๆ แค่นั้นเลย แล้วเราก็เปิดหาฤกษ์การทำบุญในอินเทอร์เน็ต ซึ่งฤกษ์ที่ใกล้ที่สุดก็คืออีกประมาณสองอาทิตย์ เราก็ตกลงใจเลือกเป็นวันนั้น เสร็จแล้วเราก็ช่วยกันออกไปหาซื้อของจัดเตรียมเพื่อที่จะทำบุญ เราก็ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านนี้กันแบบมีความสุข เราไม่ต้องรีบตื่นเช้าเหมือนเดิม เลิกงานก็ใช้เวลาไม่นาน ก็เดินทางถึงบ้าน พอกลับมาถึงที่บ้านมันก็มีอะไรให้เราทำหลายๆอย่าง แฟนผมเขาชอบจัดบ้าน ซื้อนู่นนี่นั่นมาตกแต่ง ส่วนผมก็จะออกไปทางชอบปลูกต้นไม้ชอบทำสวนมากกว่า ก็เลยจะใช้เวลาหลังเลิกงานในการรดน้ำต้นไม้ตัดหญ้าอะไรประมาณนี้ครับ ทุกวันตอนเช้าก่อนออกไปทำงาน แฟนผมเขาจะเอาน้ำไปไว้ตรงศาลพระภูมิ วันพระก็จะซื้อพวงมาลัยกับดอกไม้มาถวาย บ้านหลังนี้มันก็ดูเป็นบ้านปกติทั่วไปที่ไม่มีอะไรแปลก จนกระทั่ง ถึงวันที่เราทำบุญบ้าน เช้าวันนี้ก็มีพระพร้อมทั้งญาติญาติแล้วก็เพื่อนมาที่บ้านของเรา เราก็ให้พระท่านนั่งตรงโถงบริเวณชั้นล่าง พอพระท่านสวดมนต์เสร็จเราก็ถวายปิ่นโต แล้วพระท่านก็เดินพรมน้ำมนต์จนทั่วบริเวณบ้าน เสร็จแล้วพระท่านก็กลับไป แล้วเราก็มานั่งทานอาหารกลางวันกัน วันนี้เพื่อนเรามาค่อนข้างเยอะ ทั้งเพื่อนของผมแล้วก็เพื่อนของแฟน เราก็นั่งดื่มนั่งกินกัน แล้วก็คุยกันไป จนเวลามันผ่านไปจนถึงช่วงช่วงเย็น แต่ละคนก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะอยากกลับ แฟนผมก็เลยสั่งอาหารจากแกร็บเพื่อเข้ามาทานเป็นมื้อเย็นกัน ตอนนั้นสมาชิกที่เหลือนั่งกันอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด คน ก็ล้วนแล้วแต่เป็นเพื่อนสนิทที่คบกันมาตั้งแต่สมัยเรียนมัธยม พอทุกคนกินข้าวกันเสร็จก็เอาเหล้าขึ้นมาดื่มกันต่อ ระหว่างดื่มกันนั่งคุยกันอย่างสนุกสนานออกรสออกชาติ เพื่อนๆต่างก็มีอาการเมากันทั่วหน้า ดูท่าทางแล้วน่าจะขับรถกลับบ้านไม่ไหว ผมกับแฟนก็หันมามองหน้า แล้วก็คิดว่าคืนนี้จะชวนเพื่อนๆเนี่ยนอนที่บ้านกันนี่แหละ เพื่อความปลอดภัย ขับรถกลับไปน่าจะมีอันตรายแน่ๆ เพราะดื่มกันมาตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้ว ผมกับแฟนก็เลยเข้าไปจัดเตรียมที่นอนให้กับเพื่อนๆ โดยให้ทุกคนเนี่ยนอนตรงโถงกลางบ้าน ผมก็ไปเอาที่นอนมาปูไว้เป็นแนวยาว มีหมอนแล้วก็ผ้าห่ม แล้วก็เปิดแอร์ทิ้งเอาไว้เพื่อให้ทุกคนที่เข้ามาเนี่ยสามารถนอนได้เลย จนช่วงประมาณสักสี่ทุ่ม ก็มีเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าแนท มันเริ่มง่วงนอน เริ่มเมาจนพูดไม่รู้เรื่อง มันก็เลยขอตัวเข้าไปนอนก่อน แฟนผมก็พาแนทเข้าไปส่งในตัวบ้าน จากนั้นก็เดินออกมานั่งร่วมวงกันต่อ จนถึงช่วงประมาณห้าทุ่ม ระหว่างที่เรากำลังนั่งคุยกันอย่างออกรส มันก็เป็นธรรมดาที่จะเสียงดังบ้าง แต่ก็ไม่ดังมากเพราะเราเกรงใจบ้านหลังอื่น อยู่ๆแนทมันก็เดินออกมา เราก็แปลกใจกันว่าไหนบอกมันจะเข้าไปนอน นี่ก็ผ่านไปตั้งชั่วโมงหนึ่งแล้ว นึกว่ามันจะหลับไปแล้ว เพราะมันเดินออกมามันก็มีหน้าตาแปลกๆ แต่ก็ไม่ได้เล่าอะไรให้พวกเราฟัง พอเราถามมัน มันก็บอกว่ายังไม่อยากนอน ก็เลยนั่งกินกันต่อ ระหว่างกินก็มีเพื่อนคนหนึ่งมันแซวแนทว่าสาเหตุที่มึงไม่ยอมนอนหรือว่ามึงเจอผีวะ พูดเสร็จมันก็ขำกันทุกคนก็หัวเราะบอกว่าโตขนาดนี้แล้วยังเชื่อเรื่องผีกันอยู่อีกเหรอ แนทมันก็ไม่พูดอะไรได้แต่ยิ้มแย่ๆจนประมาณสักเที่ยงคืน เราก็พานเข้าไปนอนในบ้านโดยทุกคนก็นอนเรียงกันอยู่บริเวณโถงกลางบ้านหันหัวออกมาทางหน้าบ้านปลายเท้าทุกคนก็จะหันไปตรงบันไดทางขึ้นชั้นสอง ในกลุ่มของเพื่อนๆก็จะมีผู้หญิงอยู่ด้วยกันสี่คน อีกสามคนก็จะเป็นผู้ชาย พอเข้าไปแนทมันก็รีบเข้าไปจองที่นอนที่อยู่ตรงกลาง ผมก็เดินไปล็อกประตูหน้าบ้านแล้วก็เดินมาสำรวจความเรียบร้อยของเพื่อนๆที่ต่างพากันนอนหมดแล้ว จากนั้นผมกับแฟนก็จะขึ้นไปนอนด้านบน หลับไปจนถึงตอนเช้าแฟนผมตั้งนาฬิกาปลุกไว้ประมาณหกโมงเพื่อตื่นขึ้นมาทำข้าวต้มให้กับเพื่อนๆกินกัน ผมก็นอนต่อกะว่าสักเจ็ดโมงค่อยลุกขึ้นมาตอนนี้รู้สึกมึนหัวหนักมาก ก็หลับต่อไปอีกสักพักหนึ่ง แฟนบอกว่า นี่เจ็ดโมงกว่าแล้วนะ แล้วผมก็เลยตื่นขึ้นมาผมก็เลยเดินลงมาข้างล่างก็เห็นเพื่อนๆเนี่ยต่างนั่งกินข้าวต้มกันอยู่ด้านล่างตรงโต๊ะอาหาร เพื่อนคนหนึ่งก็ตะโกนทักผมมาว่าหลับสบายเลยนะมึง ไม่รู้เลยใช่ไหมว่าพวกกูเจออะไรกัน ผมก็ทำหน้างงๆไม่เข้าใจความหมายว่ามันพูดถึงอะไร แล้วก็เดินไปนั่งที่โต๊ะตักข้าวต้มขึ้นมาแล้วก็ถามว่า มึงเจออะไรกัน ไอ้คนที่ทักผมมันชื่อว่าไอ้ชาติ มันก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนตอนที่ผมกับแฟนขึ้นไปแล้วแล้วทุกคนก็นอนรวมกันอยู่ข้างล่าง ตัวมันก็นอนไม่หลับ ก็นอนพลิกไปพลิกมาเหมือนมันไม่ชินที่ กำลังหาท่านอนที่จะทำให้หลับ สังเกตว่าเพื่อนคนอื่นก็หลับกันไปหมดแล้ว มันก็เลยเอาโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเปิดเพลงเปิดเพลงบรรเลงเบาๆเพื่อให้ฟังแล้วจะได้หลับสบาย พอมันเปิดเพลงเสร็จ มันก็เอามือถือวางไว้บนหัวนอน ฟังไปฟังไปผ่านไปประมาณสักห้านาทีกำลังเคลิ้มหลับ ก็ได้ยินเสียงเปิดประตูดังมาจากชั้นบน จากนั้นก็เป็นเสียงเดินลงบันไดมา ตอนแรกมันก็คิดว่าผมหรือแฟนลงมาข้างล่าง มันก็เลยมองแต่พอเห็นก็รู้ว่าไม่ใช่ คนที่ลงมาเป็นลุงแก่ๆคนหนึ่งอายุน่าจะประมาณเจ็ดสิบกว่าๆแล้ว ลุงคนนี้ในมือแกถือไม้เท้ามือข้างซ้ายแกจับราวบันได มือขวาก็จับไม้เท้าเวลาเดินลงมาก็จะเป็นเสียงเท้าแกกับเสียงไม้เท้าสลับกัน ลุงแกจะใส่กางเกงเป็นกางเกงจีนขายาวสีออกดำๆใส่เสื้อกล้ามผมเนี่ยขาวทั้งหัวเลยแกเดินลงมาเพื่อนผมก็รีบหลับตาแล้วก็แอบหลีบตาดูนิดนึง ก็เห็นว่าแกเนี่ยค่อยๆเดินลงบันไดมา พอเดินลงมาถึงชั้นหนึ่งปุ๊บแกก็หยุดตรงบริเวณปลายเท้าของทุกคนแล้วก็ค่อยๆหันมามองทุกคนที่นอนอยู่ จนแกมองมาทางไอ้ชาติไอ้ชาติบอกเห็นหน้าแกแล้วแกเผยอยิ้มนิดนึงจากนั้นลุงคนนี้เขาก็หันหลังแล้วก็เดินกลับขึ้นไปด้านบน ทีนี้ชาติมันก็กลัวนอนกลัวจนตัวสั่นเพราะมันรู้ว่าผมกับแฟนอาศัยอยู่บ้านนี้แค่สองคน ลุงคนนี้น่าจะเป็นผีหรืออะไรก็แล้วแต่ที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ มันก็นอนคิดวนเวียนจนเผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ ตื่นเช้ามาก็เลยมาเล่าให้ทุกคนฟัง เพื่อนๆก็ฟังอยู่ต่างก็ด่ามันว่าขี้โม้ผีเผลอมีที่ไหน น่าจะเมาแล้วฝันมากกว่า มันก็ยืนยันว่าตอนนั้นมันยังไม่หลับจริงๆผมกับแฟนก็ได้หันไปมองหน้ากันเราทั้งคู่ไม่ได้พูดอะไร แต่ก็คิดถึงคุณลุงเจ้าของบ้านที่เป็นนายพล ที่ได้เสียชีวิตไปแล้วแกก็คงเดินลงมาดูว่าใครมานอนบ้านแก ผ่านจากเหตุการณ์นั้นไป เราก็อยู่กันแบบสงบไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมกับแฟนก็ไม่เคยเจออะไรอย่างที่เพื่อนเล่าให้ฟังก็ใช้ชีวิตกันตามปกติ ข้อดีอย่างหนึ่งของผมกับแฟนก็คือ เราชอบสวดมนต์และนั่งสมาธิกันช่วงก่อนนอนเพราะรู้สึกว่ามันทำให้จิตใจเราสงบ ทุกๆครั้งเวลาสวดมนต์เสร็จถึงตอนแผ่เมตตา เราก็มักจะแผ่เมตตาให้กับคุณลุงนายพล ที่เคยเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ด้วย แล้วก็ไม่รู้ว่าเพราะสิ่งนี้หรือเปล่า มันทำให้เราทั้งคู่มีความสุขที่จะอยู่บ้านนี้ไม่เคยพบเจอเรื่องประหลาดอะไรอยู่แล้วสบายใจ เนื่องจากในหมู่บ้านนี้มันอยู่ค่อนข้างลึกแล้วก็เปลี่ยว แล้วก็มีพื้นที่ที่เป็นต้นไม้ขึ้นรกค่อนข้างเยอะ ผมก็กลัวว่ามันจะมีพวกขโมยขโจร ก็เลยซื้อกล้องวงจรปิดมาติดไว้ที่หน้าบ้านแล้วก็หลังบ้าน เราไม่รู้หรอกว่ามันจะมีโจรหรือเปล่าแต่ว่าช่วงตอนกลางวัน ตอนที่ผมกับแฟนไปทำงาน มันก็ไม่มีคนอยู่บ้านการที่เรามีกล้องวงจรปิดติดเอาไว้ ก็ยังช่วยเซฟอะไรได้บ้างอย่างน้อยถ้าโดนโจรขึ้นบ้านจริงๆเราก็ยังพอมีหลักฐานไว้ไปแจ้งตำรวจ เรื่องที่เกิดขึ้นต่อไปเนี้ยมันเกิดขึ้นตอนเราอยู่มาได้ประมาณสักสามเดือน วันนั้นผมกับแฟนทานข้าวเย็นกันเสร็จสักพักก็ขึ้นไปอาบน้ำแล้วก็มานั่งสวดมนต์ก่อนที่จะพาเข้านอน ก็นอนกันไปไม่ได้คิดอะไร อยู่ๆก็ต้องสะดุ้งตื่นตอนนั้นก็ไม่แน่ใจว่ากี่โมง รู้แค่ว่ามันดึกมากแล้ว ผมกับแฟนสะดุ้งตื่นขึ้นมาเนื่องจากได้ยินเสียงคนร้องโวยวาย ก็ไม่แน่ใจว่าไอ้คนที่โวยวายเนี่ยมันโวยวายมาจากตรงไหน แต่เสียงมันฟังดูใกล้มากๆก็เลยรีบเปิดไฟแล้วลงมาดูด้านล่าง เสียงคนที่โวยวายเนี่ยมันเหมือนดังจากบริเวณด้านหน้าประตูบ้านออกไปทางประตูรั้ว แต่พอตอนที่ผมลงมาข้างล่างก็ไม่เห็นใครแล้ว แฟนผมก็บอกว่ามีคนมางัดบ้านเราหรือเปล่านะ ผมก็เลยรีบเดินไปสำรวจตรงประตูตรงประตูหน้าแล้วก็ประตูหลัง ก็เห็นว่าทุกอย่างมันถูกปิดสนิทไม่มีรอยงัดแงะ ผมจึงตัดสินใจเปิดกล้องวงจรปิดดู ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณตีสามเป็นเวลาที่กำลังหลับสบาย ผมก็เลยเปิดกล้องย้อนกลับไปประมาณเวลาตีสองครึ่งแล้วก็กอดูไปเรื่อยๆกล้องหน้าบ้านผมเห็นคนปีนเข้ามาจากทางประตูรั้ว แล้วค่อยๆเดินเข้ามาตรงประตูหน้าบ้านเอามือจับตรงลูกบิดพอมันเห็นว่าล็อกก็เดินไปตรงหน้าต่าง พยายามจะงัดหน้าต่างออก ระหว่างที่มันกำลังงัดอยู่นั้นอยู่ๆอาการของมันก็หยุดค้าง สายตามันจ้องเข้ามาในบ้าน พอมันค้างได้สักพักหนึ่งมันก็เริ่มเดินถอยหลังสีหน้าและแววตามันมีอาการคล้ายคนตกใจ จากนั้นมันก็แหกปากโวยวายแล้วก็วิ่งล้มลุกคลุกคลานออกไปทางหน้าประตูรั้ว ผมกับแฟนเนี่ยไม่รู้หรอกว่ามันเห็นอะไรที่อยู่ตรงหน้าต่าง แต่เราก็คิดว่าสิ่งที่มันเห็นเนี่ยจะต้องทำให้มันกลัวมากๆจนถึงขั้นคุมสติตัวเองไม่อยู่ ผมพยายามมองในกล้องวงจรปิดมองไปตรงหน้าต่างแต่ก็ไม่เห็นอะไรเห็นแค่ในกรอบหน้าต่างมันจะเป็นแสงสว่างขึ้นมานิดนึงแต่ก็ไม่ได้ปรากฏว่ามันจะมีรูปร่างคนหรืออะไรนะครับ เราคิดว่าสิ่งที่มันเห็นก็น่าจะเป็นคุณลุงนายพล ที่แกมาปรากฏตัวเพื่อช่วยไล่โจรไม่ให้งัดบ้านเรา ผมก็เลยยกมือขึ้นไหว้แล้วก็บอกว่า ขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางขอบคุณคุณลุงที่ช่วยดูแลบ้านด้วยนะครับ จากนั้นพวกเราทั้งคู่ก็สำรวจบ้านจนมั่นใจว่าจะไม่มีอะไรเปิดเข้ามาได้ จากนั้นก็ขึ้นไปนอนกันต่อ เราอาศัยอยู่ในบ้านนี้มาอีกหลายปีเนื่องจากความสะดวกในการขับรถไปทำงาน จนกระทั่งเรามีลูกเป็นลูกสาวตอนที่คลอดเนี่ยแม่แฟนเขาก็มาช่วยดูแลโดยมาอาศัยอยู่ที่บ้านเราเลย แม่แฟนไปอยู่บ้านตั้งแต่ช่วงที่แฟนท้องแก่ๆ จนกระทั่งแฟนคลอดโดยผมให้แม่แฟนเขานอนที่ห้องเล็กด้านละด้านหลัง บนชั้นสองเหตุการณ์มันก็ปกติไม่มีอะไรเลย จนกระทั่งลูกเราอายุได้ประมาณขวบหนึ่ง ตรงบริเวณชั้นล่างเราก็จะมีการจัดมุมเด็กโดยมุมด้านหนึ่งก็จะกั้นเป็นคอกแล้วก็มีปูผ้ายางแบบนุ่มๆแล้วก็ให้ลูกอยู่ในคอกนั้น นานๆก็จะมีพวกของเล่นมาให้ลูกเล่นด้วย ช่วงตอนกลางวันเวลาผมกับแฟนไปทำงาน แม่ยายเขาก็จะเลี้ยงลูกอยู่บริเวณชั้นล่าง แล้วก็ให้ลูกผมเนี่ยเล่นอยู่ในคอกนั้น ถ้าเวลาลูกหลับก็จับมาใส่เปลแล้วก็แกว่ง แม่ยายเล่าให้ฟังว่าตอนช่วงบ่ายที่แกกำลังไกวเปลให้ลูกสาวผมนอน นั่งไกวไปสักพักหนึ่ง แกก็เริ่มรู้สึกง่วง แกก็เลยล้มตัวลงนอน โดยตอนนั้นแกเปิดทีวีเอาไว้ด้วย แกก็นอนดูข่าวไป โดยเปิดเสียงเบาๆ มือก็ไกวเปลให้หลานไป จนแกเผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ แล้วแกก็มาสะดุ้งตื่น เพราะว่าได้ยินเสียงคนเดิน เดินไปเดินมาอยู่แถวบริเวณเปล แม่ยายแกก็เลยลืมตาขึ้นมาดู แกก็มองไม่เห็นใคร แต่สิ่งที่น่าแปลกแกบอกว่าโทรทัศน์ที่แกดูอยู่ตอนนี้มันปิด แล้วเปลจากที่แกหลับไปแล้ว เปลมันก็น่าจะไม่แกว่ง ก็น่าจะอยู่นิ่งๆ แต่ตอนนี้ตอนที่แกลืมตาขึ้นมาเนี่ย เปลมันถูกแกว่งอยู่ แต่ด้วยความที่แกเพิ่งลืมตาตื่น ยังงัวเงียอยู่ก็ยังไม่ได้คิดอะไรมาก จนแกเริ่มรวบรวมสติได้ ก็เลยคิดว่าเมื่อตอนก่อนที่จะตื่นน่ะ ได้ยินเสียงคนเดิน แต่พอแกมองก็มองไม่เห็นใคร ก็เลยคิดว่าอาจจะฝันไป ผ่านมาอีกสักประมาณสองสัปดาห์ วันนั้นแกทำงานบ้านจนเหนื่อย บวกกับเลี้ยงหลานด้วย ตอนบ่ายแกก็เอาหลานมานอนเหมือนเดิม แล้วแกก็มานอนดูทีวี กะว่าจะนอนงีบสักหน่อย หลับไปนานขนาดไหนก็ไม่รู้ แกสะดุ้งตื่น รอบนี้แกได้ยินเสียงหลานแกหัวเราะ หัวเราะเหมือนกำลังเล่นอยู่กับใคร แกก็แปลกใจคิดว่า วันนี้ผมกับแฟนกลับมาบ้านเร็วหรือเปล่า กลับมาแล้วก็มาเล่นกับลูก แกก็เลยลืมตาขึ้นมาดู ปรากฏว่าสิ่งที่แกเห็นก็เห็นเป็นลุงแก่ๆคนหนึ่ง ใส่กางเกงจีน เสื้อกล้าม ผมเนี่ยขาวทั้งหัวเลย กำลังก้มหน้าลงไปมองในเปล หน้าตาของแกกำลังยิ้ม ปากเหมือนกำลังพูดอะไรบางอย่าง ตอนแรกแม่เขาก็คิดว่าตาฝาด ก็เลยรีบหลับตา จากนั้นก็ลืมตาขึ้นมาใหม่ รอบนี้คุณลุงคนนี้เขาเงยหน้าขึ้นมามอง ตาสบตากัน แล้วแกก็ยิ้ม จากนั้นแกก็หายวับไปเลย แม่ยายแกก็กลัวมาก ผมกับแฟนเคยเล่าให้แกฟัง ถึงเรื่องที่เพื่อนเคยเจอ แล้วก็เล่าว่าบ้านเนี้ยเจ้าของเก่าเป็นลุงนายพล แม่ยายเขาก็พอจะรู้ว่าสิ่งที่เจอเมื่อกี้คืออะไร เขาก็เลยพูดไปลอยๆว่า มาช่วยดูหลานด้วยนะลุง แต่อย่ามาให้เห็นตัวเลย ฉันกลัว หลังจากที่ตัวแม่ยายเขาเจอเหตุการณ์ครั้งนั้น เขาก็ไม่เคยเจออีก เราก็อาศัยกันอยู่ในบ้านนี้ไปเรื่อยๆ ตัวผมกับแฟนก็ยังไม่เคยเจอคุณลุงนายพลเลยสักครั้ง ส่วนแม่ยายก็มีเจอบ้างเป็นบางครั้ง เวลาที่แกอยู่กับหลานแค่สองคน เรื่องนี้อาจจะดูไม่น่ากลัว ไม่มีผีออกมาหลอกหลอนแบบเรื่องอื่นๆ แต่ก็อยากให้ทุกคนมองถึงเรื่องการใช้ชีวิต การทำบุญสวดมนต์นั่งสมาธิ สิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นส่วนช่วยทำให้เราใช้ชีวิตแบบมีความสุข รวมถึงทำให้ดวงวิญญาณที่อาศัยอยู่ในบ้านเขามีความสุขตามเราไปด้วย ขอขอบคุณคุณเคนกับเรื่องบ้านเก่าคุณลุงนายพล